เออเออวีวีวี พัดไว้พัดไว้ทำอะไรกินวันนี้ดี อืมออกมาเป็นเมนูอีหยังนอก ดอกอีหยังล่ะ
ดอกกระเจี๊ยบ
ดอกกระเจี๊ยบ งามๆในที่มึงก็ได้โอ้ เออคือแน่เว้ย เออเฮ็ดอีหยังนอกบาทเนี่ยจะได้กินบ่นอกบาท โอ้นั่งตั้งนานแล้วติดยัง เออนั่นแหละฐานเริ่มแดงแล้ว พัดเบาๆพัดเบาๆ จะติดแล้วนะเห็นไหมติดแล้วติดแล้ว โอ้แผนกก่อไฟจะได้กินบ่เนาะบัดนี้ สูตรได้เนาะมีหอนหน่อไม้บาดเนี่ย มีหอนยอดอ่อนกระเจี๊ยบบาด นี่อันนี้หมูโอ้ วิธีการลับมีด ซอยซอยซอยใหญ่แท้
ผัดเนาะ เดี๋ยวคั่นตอน
เออจ้ะ ดำมันกินคำโผล่ไปคำละตอนเลยคำเดียวมันเบิดแล้วเว้ย เห็นไหมมันติดแล้วพัดไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ลุกปุ๊บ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 เลยเห็นไหม โอ้มีหอดกุ้งนับหอดโต คนสามคนใส่กุ้งสองโตพ่อ เฮ็ดหยังอ่ะเด็ดกุ้งเฮ็ดหยังอ่ะ
เพิ่นสิผัดเส้นใหญ่
เพิ่นสิผัดเส้นใหญ่ใหญ่สบายใหญ่ส่ำแขนนี่บ่
โอ้คือกัน
โอ้ใส่น้ำมันหมูแล้ว คุเล่คุเล่แล้วบัดนี้สิผัดหมูแล้วเด้อบาดนี่ นี่ใส่พริกเข้าไป บ่อยทานแดงๆยังใส่มันจากหนังจวด น้ำมันหลายขนาดเลยวะ โอ้ยไปนั่งไก่เขาเด้อน้ำมันมันห่อนเด้อนะจับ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 นะเด้อนะ โอ้ มันห่อนเลยเด้อนะ เขาเล่เป็นอยู่บ่นะโอ้ <laughs> โอ้นี่บ่ทาเต้นตบดากใส่กันเดี๋ยวโอ้
คือใกล้จะสุกแล้วถ้าฟ้องคุณ
เอา สุกแล้ว ใส่ผักหยังเนาะบัดนี้เนาะ ผักอิหยังล่ะกระเจี๊ยบยอดกระเจี๊ยบใส่ยอดกระเจี๊ยบผัดหมูใส่ยอดกระเจี๊ยบลองเบิ่งบาด สุ โอ้ใส่หน่อไม้อิหยังหน่อไม้เหี้ยเนี่ย
ใหม่ ใหม่จะกินหลายมือพอ
ใส่หน่อไม้ โอ้ชัดเจนขนาดเลยว่ะ ผงนัว คุเล่คุเล่พร้อมเสิร์ฟแล้วโบเตรียมเสิร์ฟ เอาเอาเสิร์ฟเสิร์ฟตักใส่ถ้วยพอแล้วเสิร์ฟ มาแผนกเสิร์ฟ นี่นั่นแหละพร้อมเสิร์ฟแล้วนี่ไหนลองชิมดูดิอร่อยไหม เป็นไงรสชาติ ห่อนๆเผ็ดๆโอ้ยสุดยอดครับมามา กินข้าวนำกันบาน ผัดกระเจี๊ยบใส่หยังก็ใส่ หน่อไม้ใส่หมู ยอดกระเจี๊ยบ อุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บแห้งว่าซั่นโอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนมาเด้อครับเว้าแล้วก็ลงมือ